สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นราศักดิ์ นำสินค้าดินปลูกนะครับ ดินปลูก เป็นดินที่มีคุณภาพนราศักดิ์รับรองว่าดินนี้ ท่านนำไปใช้แล้วเนี่ย เอาไปเพาะ ต้นกล้าได้นะครับ เป็นดินที่เรา ผ่านการหมักอย่างละเอียดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนวันนี้เรานำมาเป็นการประเดิมนะครับ ประเดิมร้านค้าในชุมชนนะครับ ถือว่าเป็นสินค้าที่เราคิดว่า ทุกคน จำเป็นต้องใช้นะครับ เมื่อใช้เนี่ยอยากจะให้อุดหนุนสินค้าในชุมชนนะครับ เพื่อเป็นการที่จะส่งเสริมต่อกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ดีและก็ถ้าไม่ดีนราศักดิ์ก็บอกแล้วนราศักดิ์ไม่ทำอยู่แล้วนะครับ ทำในสิ่งที่ดีเมื่อมีอะไรที่ดีเนี่ยนะครับ ก็อยากจะมาแบ่งปันให้คนในชุมชนได้ทดลองใช้นะครับ ถ้าดีค่อยบอกต่อนะครับ ถ้าไม่ดีปันปลือเนี่ยท่านไปใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ ยินดีรับฟังและก็มานำมาปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป ส่วนขนาดความจุเนี่ยนะครับ ประมาณ 7 กิโลนะครับ ตอนนี้ 7 กิโลเราขายอยู่ที่ 35 บาทนะครับ ต่อถุงนะครับ 35 บาท เพราะฉะนั้นใครที่สนใจดินเพาะดินปลูก ดินที่มีคุณภาพที่ผ่านการหมักมาแล้ว อินทรีย์วัตถุทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถูก ย่อยสลายเป็นธาตุอาหารพร้อมพืชพร้อมนำไปใช้ได้เลย อันนี้บรรจุอยู่ในนี้แล้วนะครับ ขนาดน้ำหนัก 7 กิโลเท่ากันหมดเลยนะครับ เพาะต้นกล้าได้ปลูกต้นไม้ได้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็อยากให้ เอาไปทดลองใช้กันก่อนอยู่ที่ร้านค้าบ้านแหลมยางนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหมู่บ้านไหนร้านค้าใดสนใจนี่นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ เราก็จะนำไปวางให้แบบนี้ และก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นน้ำส้มควันไม้ใช้สำหรับ ฆ่าเชื้อรา ลายแมลงนะครับ อันนี้ใช้ได้ดีมากเป็นน้ำส้มที่ผ่านการ ตกตะกอนมาแล้วนะครับ เราทิ้งไว้1 ปีก่อนที่เราจะนำมาบรรจุ ในขวดนี้นะครับ การตกตะกอนของสารท่าเราก็นำส่วนที่ลอยอยู่ข้างบนนั้นมาบรรจุเป็นน้ำสีอำพัน สีหน้าชายหมางนะครับ ถือว่าเป็นน้ำส้มที่เข้มข้นนะครับ บรรจุ1 ลิตรนะครับ บรรจุ1 ลิตร ลิตรละ100 บาทนะครับ ท่านสามารถมา เรียกหาได้นะครับที่ร้านค้าลานโชคแหลมยางขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ